ไปครับ
ต่อไปก็เป็นกรงเสือ
เสือนะฮะ
น่ากลัวจังเลยเฮ้ ไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้ไม่มีจำหน่ายอาหารนะครับ
ไม่มีคนมา ก็เลยไม่ได้เอา
จะมีทั้งเสือโคร่งและเสือดาวใช่ไหมครับ
ได้แล้วค่ะ
เสือดาวและเสือดำก็อยู่อีกกรงหนึ่ง กรงนี้จะเป็น แมวดาวจะอยู่ฝั่งนู้น แต่ตัวนี้จะเป็นเสือโคร่ง
ดูดิ
นะครับ เสือโคร่ง เสือโคร่งอยู่ใกล้ๆเลย
กลัวเลยเสือ กลัว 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 น้ำอะไรเนี่ย
ส่วนนู้นจะเป็นโครงของเสือดาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
เสือดาวตัวใหญ่มาก
เรามาเจอจังหวะพอดีนะครับ ที่เสือกำลังกินอาหารอยู่พอดีนะครับ เสือตัวนี้เป็นเสือดาวนะฮะ เราก็ต้องขอเงียบเพื่อให้เสือมีสมาธิในการกินอาหารนะครับ กินเนื้อวัว จะเป็นเนื้อวัวเนาะอาหารเนาะ
ไม่น่าเสือดาว
เสือดาวกำลังกินอาหาร เสือดาวกำลังกินอาหาร
กินเนื้ออยู่เนี่ยดูดิ กินเนื้อดิบด้วย ใช่ โอ้น่ากลัวมากเลย นี่แหละ สัตว์พวกนี้เขาจะกิน
อะไรอยู่ข้างล่าง
เนี่ยเขากินเนื้อดิบเห็นไหม
อะไรอยู่ข้างล่าง
เนื้อเขาจะไม่ได้ปรุงสุกเลยนะเนี่ยเขากินแบบดิบๆเลย เห็นไหม เนื้อ
เขาก็เลยให้กิน
วัวแทน ใช่ ให้มันอาบน้ำให้มันกินน้ำเยอะลูก
ถ้ามันสกปรก